สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำร้านสตรีทฟู้ดในกรุงเทพจ้า ร้านที่แนะนำเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีชื่อ MunJom.A นะทุกคนอยู่โซน CoCoWalk ใกล้ๆกับ BTS ราชเทวีจ้า หน้าร้านก็เหมือนแบบที่เกาหลีมากเลยเธอ เคยดูซีรีส์เกาหลีป้าเหมือนเลยอะการจัดที่นั่งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเลย แล้วก็การบริการของเขาคือ เราไม่ต้องย่างเองจ้ามาที่นี่คือแบบมีน้องๆพนักงานย่างให้ โอ้โหหน้าที่ของเราคืออะไรสั่งแล้วก็รอกินอย่างเดียวเลยจ้าสบายมาก แล้วก็เครื่องเคียงเยอะมาก อันนี้เราประเดิมด้วยเมนูหมูสามชั้นย่างจ้า ดูดิทุกคนฉ่ำๆแล้วก็มีน้องย่างให้ดูดิโอ้ยแบบทำอย่างเดียวคือถ่ายคลิปแล้วก็รอกินดูความเยิ้มของมันหมูคือแบบโอ้ยน่ากินมากเธอแล้วก็อร่อยมาก เครื่องเคียงที่นี่คือแบบว่าเติมได้ไม่อั้นนะคือแบบเครื่องเคียงเยอะมาก นี่เธอคือแบบมันดีตรงที่ว่ามันมีตะแกรงตรงนี้ให้อะที่แบบว่าคอยแบบให้น้ำมันหยด เวลาเขาย่างเสร็จน้องก็จะแบบคีบขึ้นมาวางไว้ให้เราตรงนี้แล้วเราก็ค่อยมาคีบจากตรงตะแกรงไปกินอีกที เนี่ยแล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มเขานะแบบมีมีสามอย่างให้แบบนี้เลย พอมาวางน้องเขาก็จะแบบเอาเป็นเซตน้ำจิ้มมาวางให้เราเลย คือแบบร้านนี้คือมีพนักงานบริการเราไม่ต้องทำอะไรเลยกินอย่างเดียว อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งเพิ่มเติมนะก็จะเป็นไก่ทอด แล้วก็ดูดูพวกนี้เป็นเครื่องเคียงอ่ะเธอดูแบบเครื่องเคียงเยอะมากเนี่ยแบบเครื่องเคียงทยอยมาเสิร์ฟเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะระหว่างที่เขาย่างหมูเขาก็จะเสิร์ฟแบบเครื่องเคียงให้เราไปด้วยเรื่อยๆแล้วก็สามารถสั่งเครื่องเคียงเพิ่มได้เรื่อยๆนะไอ้เครื่องเคียงที่เราชอบเป็นสลัดผลไม้อร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นแบบสลัดแล้วก็มีมันฝรั่งอยู่ในนั้นด้วย นี่มาดูความอลังการของเครื่องเคียงแล้วก็อาหารที่เราสั่งดูเต็มโต๊ะไปหมดเลยเธอดูอร่อยมาก แล้วก็นี่ทีเด็ดเลย เนื้อ tenderloin จ้า โอ้โหเนื้อคือแบบดีมาก คือมันแบบละลายในปากอะเธออ๋อจะบอกว่าร้านนี้เป็น à la carte นะ เป็นจานๆนะ ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่นะ อยากกินอะไรก็สั่งเป็นอย่างๆไป มันไม่ใช่บุฟเฟ่นะ เนื้อ tenderloin คือแบบโอ้ยดีมากแบบโหดูน้องย่างให้แล้วเขาจะโรยเกลือโรยพริกไทยให้แล้วแต่เราเลย มาดูความฉ่ำของเนื้อคือแบบมันดีมากจริงอ่ะมันเป็นแบบโอ้โหมันละลายในปากจริงเลยคือแบบพอกินอันนี้ก็เข้าใจเลยว่าทำไมแบบเอ๊ในซีรีส์เกาหลีที่เราดูกันทำไมเขาแบบชอบไปกินเนื้อกันเนื้อย่างกันแทนที่จะแบบกินหมูสามชั้นนี่แบบโอ้โหพอกินอันนี้คือแบบเฮ้ยเข้าใจเลยเธอคือมันนุ่มมากมันละลายในปากแทบจะแบบว่าเฮ้ยแบบไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวเยอะอะเธอแบบโอ้ยฟินมากจ้าแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะเราจำราคาไม่ได้อะอันนี้ประมาณน่าจะสองชิ้นเมื่อกี้น่าจะประมาณห้าร้อยหกร้อยมั้งไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะต้องไปเช็คราคากันอีกที ดูดีความฉ่ำของเนื้อน้ำที่ออกมาหืมคือแบบน้องเขาย่างให้แบบดีมาก อ่ะ มาต่อด้วยคิมบับจ้า มาร้านเกาหลีจะไม่สั่งได้ไง โอ้โห ดูดิ คือแบบไส้เยอะมากแล้วก็อร่อยมาก แต่แบบชิ้นมันอิ่มมากนะทุกคน อันนี้คือแบบว่าให้กินปิดท้ายจะดีที่สุด ถ้ากินแรกๆนี่คือน่าจะกินอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดื่ม เขาบอกว่าเป็น signature เราก็เลยลองสั่งมา แต่เราจำชื่อมันไม่ได้นะ แต่ประมาณว่าเป็นน้ำมักกะลีอะไรสักอย่างอะน่าจะ snow มักกะลีมั้ง รสชาติก็แบบเออออกแนวมักกะลีนะใครเคยเคยกินเหล้าเกาหลีก็จะนึกภาพออก โอเคทุกคน วันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน ไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ